ทุกท่านนะครับได้อธิษฐานเสียก่อนนะครับแล้วก็นำการลำดับ นะครับผู้ที่เครื่องสังเวย เครื่องบวงสรวงทั้งปวงนี้นะครับที่ทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้ นะครับ นำมานะครับซึ่ง สิ่งของทั้งปวงนี้ นะครับซึ่ง นะครับทุกท่านได้นำมานะครับจากความบริสุทธิ์นะครับที่ได้นำมาร่วมอนุโมทนาในการบูชาสักการะบวงสรวง ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณสถานที่นะครับวัดของนี้ก็ดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลในโลกนี้ก็ดีให้ท่านจงได้รับทราบและมาอำนวยพรชัย ให้กับวัดของเราที่จะได้ประกอบพิธีวันนี้จวบจน นะครับที่จะได้ทำการ นะครับ ติจีวรา นะครับวิหาร สมานสังวาสสีมานะครับเดี๋ยวนี้ถือเป็นการสวดถอน นะครับให้สำเร็จลุล่วงไปดีจวบจนนะครับในวันงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะครับได้มาเบียดเบียน นะครับก็อย่าลืมอธิษฐานนะครับไม่ว่าหลังจากการประกอบพิธีใดๆก็ตามแต่ สิ่งที่เราจะได้ทำการสักการะบูชาบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับทุกสถานที่ นะครับทุกสถานที่นั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยากให้ท่านได้ระลึกนึกถึงในการสักการะบูชาก่อนที่จะได้ไปทำพิธีการใดๆทั้งสิ้น
นี่แหละห้อยนี่แหละ อ๋ออ๋อเอาวางเลยงั้นอ่ะวางเลย วางกระดินลากไปเลย อันนี้ปักเอาวางไหน เอาวางเสียบได้หมดเลยค่ะ
ใครขอเชิญท่านหน่อย ใครว่า
กล้วย